อ่ะมาค่ะ นี่คือกาแฟที่กำลังดังอยู่ใน Facebook อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ คือ pananchita บอกได้เลยรสชาติของ pananchita จะรสชาตินุ่มๆนวลๆจะไม่ได้กาแฟจ๋ามากนะคะ คือไม่ขมเด่นนะคะ คือหวานมันแค่นั้นนะคะ แต่สรรพคุณของเอ่ออะไรนะกาแฟ pananchita ก็คือนะคะช่วยลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นทุกคนที่ไม่ชอบกินกาแฟแบบจ๋าๆเลยพี่ว่าแนะนำตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะ เรานะคะจงใจที่จะช่วยเขาเรียกนะคนที่อยากกินกาแฟ ถ้าเป็นเอ่อเรียกนะ ช่วงนี้มันเป็นโควิดถูกไหมถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบรายได้ก็มีน้อยอยู่แล้ว ต้องมาเสียค่าจัดส่งอีกและราคาแพงด้วยนะคะ พี่ก็เลยโอเค ไม่งั้นขายราคาที่แบบทุกคนจับต้องได้คือ สองร้อยยี่สิบ บาทส่งจัดส่งให้คุณฟรีด้วย pananchita นะคะ นี่คือสูตรแรกของเขานะคะ สูตรสองจะออกขมแบบขมแบบขมอะ <laughs> นะคะ เออ อันนั้นพี่ไม่ได้เอามาขายนะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสั่งก็ได้ก็ได้นะคะนี่พี่จะให้แม่ทีมจัดส่งให้นะคะอ่ะ pananchita ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นกาแฟที่รสชาตินวลนวลนิ่มๆ สบายๆนะคะ หวานหวานมันๆ แค่นั้นนะคะ โอเคเนาะไปแล้วค่ะ